นครวัด ปราสาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก สัญลักษณ์ของอารยธรรมของโบราณที่รุ่งเรืองถึงขีดสุด เราต่างชื่นชมในความงดงามทางสถาปัตยกรรม แต่คุณเคยสงสัยไหมครับว่า เบื้องหลังกำแพงศิลาที่สลักเสลาอย่างวิจิตร มันถูกสร้างขึ้นด้วยอะไร หยาดเหงื่อ แรงงาน หรือหยดเลือด ขอทักทายสหายรัตติกาลและยินดีต้อนรับสู่ช่องหน้ากากแดง วันนี้เราจะกระเทาะเปลือกนอกแห่งความงามของนครวัด เพื่อมองให้เห็นถึงรอยเลือดและน้ำตาที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความยิ่งใหญ่ และตั้งคำถามว่ามรดกโลกที่น่าทึ่งนี้ถูกสร้างขึ้นบนฐานของความศักดิ์สิทธิ์หรือความสยดสยองกันแน่ จะเกิดอะไรขึ้นหากกษัตริย์ผู้สร้างปราสาทแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงกษัตริย์นักรบ แต่ยังเป็นจอมขมังเวทผู้เชี่ยวชาญในมนต์ดำ และจะเกิดอะไรขึ้นหากมีตำนานเล่าขานถึงการบูชายัญมนุษย์เพื่อใช้เป็นเสาหลักในการค้ำจุนปราสาท และเป็นทาสรับใช้พระองค์ในโลกหน้า นี่คือเรื่องราวของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง มหาราชผู้สร้างนครวัด และตำนานดำมืดที่พัวพันกับพระองค์ เรื่องราวของพิธีเสียกบาล การสังเวยชีวิตเพื่อความยิ่งใหญ่ และอาถรรพ์ของเหล่าวิญญาณช่างแกะสลัก ที่ยังคงสิงสถิตอยู่ในรูปปั้นนางอัปสรเพื่อรอวันทวงแค้น พระเจ้าสุริยะวรมันที่สองไม่ได้ขึ้นครองราชย์อย่างสงบสุข พระองค์ไม่ได้เป็นรัชทายาทโดยตรง แต่เป็นหลานของพระเจ้าหังสวรมันที่สาม ในวัยหนุ่ม พระองค์ได้รวบรวมกำลังพลและทำสงครามกลางเมือง เพื่อช่วงชิงบัลลังก์จากพระปิตุลาทั้งสองของพระองค์ จารึกระบุว่าพระองค์ได้กระโดดขึ้นไปบนหลังช้างของกษัตริย์องค์ปัจจุบัน และทำการปลงพระชนม์ด้วยพระองค์เอง ดุจพญาครุฑที่โฉบลงมาฆ่าพญานาคบนยอดเขา นี่คือภาพของกษัตริย์นักรบที่เหี้ยมหาญและเด็ดขาด ผู้ซึ่งได้มาซึ่งอำนาจด้วยคมหอกคมดาบ หลังจากรวบรวมแผ่นดินเป็นปึกแผ่น พระองค์ได้ทำสิ่งที่กษัตริย์ของโบราณทุกพระองค์ทำ นั่นคือการสร้างปราสาทประจำรัชกาล แต่สิ่งที่พระองค์สร้างนั้น มันยิ่งใหญ่กว่าปราสาทใดๆที่เคยมีมา พระองค์ไม่ได้สร้างปราสาทเพื่อพระศิวะตามธรรมเนียม แต่สร้างมหาวิหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพื่อถวายแด่พระวิษณุ และตั้งใจให้สถานที่แห่งนี้ไม่ใช่แค่เทวสถาน แต่ยังเป็นสุสานของพระองค์เองหลังสิ้นพระชนม์ สถานที่นั้นก็คือวิษณุโลก หรือที่เรารู้จักกันในนาม นครวัด นครวัดไม่ใช่แค่อาคาร แต่มันคือจำลองของจักรวาลตามคติพราหมณ์ฮินดู ยอดปราสาททั้งห้าคือยอดเขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางของจักรวาล คูน้ำที่ล้อมรอบคือมหาสมุทรสีทันดร และกำแพงคือเทือกเขาสัตตบริภัณฑ์ มันคือความพยายามของมนุษย์ที่จะสร้างสวรรค์ขึ้นบนโลก แต่การจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้ ต้องใช้แรงงานนับแสน และใช้เวลาหลายสิบปี และนี่คือจุดที่ตำนานดำมืดได้เริ่มต้นขึ้น มีเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาในหมู่ชาวเขมร แม้จะไม่มีหลักฐานทางจารึกยืนยัน ว่าเพื่อให้การก่อสร้างสำเร็จลุล่วงและมีความศักดิ์สิทธิ์มั่นคง พระเจ้าสุริยะวรมันที่สองได้ประกอบพิธีกรรมที่น่าสะพรึงกลัว ที่เรียกว่าพิธีเสียกบาลหรือการบูชายัญมนุษย์ เสาหลักที่มีชีวิตว่ากันว่าในการลงเสาเข็มหรือเสาหลักของปราสาทในจุดที่สำคัญที่สุด จะมีการใช้นักโทษสงครามหรือทาสฝังลงไปในหลุมทั้งเป็น เพื่อให้ดวงวิญญาณของพวกเขากลายเป็นผีอารักษ์ คอยค้ำจุนและปกป้องปราสาทไว้ตลอดกาล ทาสรับใช้ในโลกหน้ากำแพงระเบียงคดที่ยาวเหยียดของนครวัดสลักสลาเรื่องราวของสวรรค์และนรกว่ากันว่าการสังเวยเชลยศึกนับพันชีวิตในพิธีกรรม คือการส่งทาสล่วงหน้าไปรอรับใช้พระองค์เมื่อเสด็จสวรรคตและไปประทับยังวิษณุโลกแห่งนี้ เรื่องราวเหล่านี้คือเสียงกระซิบจากอดีตที่บอกเล่าถึงความโหดร้ายที่อาจซ่อนอยู่เบื้องหลังความงามอันน่าทึ่งของมหาปราสาท หนึ่งในสิ่งที่อัศจรรย์ที่สุดของนครวัดคือรูปสลักนางอัปสรกว่า 1,500 นาง ที่ประดับอยู่ทั่วปราสาท และน่าแปลกที่ไม่มีนางใดเลยที่มีหน้าตาหรือเครื่องแต่งกายซ้ำกัน แต่ละนางมีรอยยิ้มที่แตกต่างแต่มีนางอัปสรเพียงนางเดียวในนครวัดทั้งหมด ที่ยิ้มเห็นฟัน ซึ่งเป็นปริศนาที่นักโบราณคดียังถกเถียงกันอยู่ แต่ในหมู่ชาวบ้านและมัคคุเทศก์มีตำนานที่น่าขนลุกเล่าถึงนางอัปสรตนนี้ ว่ากันว่าในระหว่างการก่อสร้าง มีช่างแกะสลักหนุ่มคนหนึ่ง ตกหลุมรักนางรำหลวง ผู้เป็นแบบให้นางอัปสร แต่ความรักของเขานั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะนางรำผู้นั้นคือสตรีของกษัตริย์ เมื่อความลับรั่วไหล พระเจ้าสุริยะวรมันที่สองทรงพิโรธอย่างยิ่ง และได้ส่งลงโทษช่างแกะสลักผู้นั้น ด้วยการโบกปูนปิดทับร่างของเขาทั้งเป็น ฝังไว้ในกำแพงของปราสาทที่เขากำลังแกะสลักอยู่นั่นเอง ดวงวิญญาณของเขายังคงสิงสถิตอยู่ณที่แห่งนั้น และกลายเป็นอาถรรพ์ที่ว่า หากใครไปจ้องมองหรือลบหลู่นางอัปสรที่ยิ้มเห็นฟันตนนี้ อาจจะได้พบกับโชคร้าย หรือได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญของช่างแกะสลักผู้โชคร้าย ดังแว่วมาจากกำแพงศิลาในยามค่ำคืน พระเจ้าสุริยะวรมันที่สองได้หายสาบสูญไปอย่างลึกลับในสนามรบระหว่างการทำสงครามกับอาณาจักรจามปา ร่างของพระองค์ไม่เคยถูกค้นพบ นครวัดมรดกโลกที่มนุษยชาติภาคภูมิใจ จึงไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองทางอารยธรรม แต่ยังเป็นอนุสรณ์ของความทะเยอทะยานอันไร้ขีดจำกัดของมหากษัตริย์พระองค์หนึ่ง มันทิ้งคำถามที่ยังคงก้องอยู่ในใจเราว่า ความยิ่งใหญ่ที่น่าอัศจรรย์จำเป็นต้องแลกมาด้วยความโหดร้ายเสมอไปหรือไม่ และภายใต้ความงามของสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก มีเสียงกรีดร้องของดวงวิญญาณกี่ดวง ที่ยังคงถูกกักขังไว้ในกำแพงศิลารอคอยการปลดปล่อย บางทีรอยยิ้มของนางอัปสรอาจไม่ได้งดงามอย่างที่เราคิด แต่มันอาจจะเป็นรอยยิ้มที่ซ่อนไว้ซึ่งน้ำตาและความเจ็บปวดของผู้คนนับไม่ถ้วน ที่ถูกสังเวยให้กับมหาปราสาทแห่งนี้คำถามที่นักโบราณคดีและวิศวกรทั่วโลกยังทึ่งคือ พวกเขาทำได้อย่างไร นครวัดสร้างขึ้นจากหินทรายกว่า 5 ล้านตัน หินแต่ละก้อนมีน้ำหนักเฉลี่ย 1.5 ตัน และแหล่งหินที่ใกล้ที่สุดอยู่บนภูเขาพนมกุเลน ซึ่งห่างออกไปไกลถึง 40 กิโลเมตร พวกเขาขนส่งหินขนาดมหึมาเหล่านี้ได้อย่างไรผ่านป่าทึบและหนองบึง มีหลายทฤษฎีด้วยกัน เช่น ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ นักวิชาการเชื่อว่าพวกเขาใช้ระบบคลองและแพ โดยขุดคลองเชื่อมต่อจากตีนเขาพนมกุเลน มายังทะเลสาบตนเลสาบ แล้วล่องแพหินมาจนเกือบถึงเขตก่อสร้าง จากนั้นจึงใช้ช้างและแรงงานคนนับหมื่นลากต่อ เป็นสุดยอดวิศวกรรมชลประทาน แต่ก็ยังยากที่จะจินตนาการถึง คำอธิบายเชิงตำนานและไสยศาสตร์แต่ในหมู่ชาวบ้านมีเรื่องเล่าที่แตกต่างกันออกไป มนต์เคลื่อนย้าย ว่ากันว่าพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง ไม่ได้ใช้เพียงแรงงานแต่ใช้มนตราและอาคม ที่เรียนมาจากพราหมณ์ชั้นสูงในการเสกให้หินลอยขึ้นหรือทำให้หินมีน้ำหนักเบาลงเพื่อให้ง่ายต่อการขนส่ง บางตำนานถึงกับกล่าวว่าพระองค์สามารถสั่งให้จระเข้ในแม่น้ำช่วยกันหนุนแพขึ้นมาส่งได้ พันธสัญญาต่างมิติมีความเชื่อลึกลับบางสายที่ว่าการก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ และรวดเร็วเกินมนุษย์นี้เกิดจากการทำพันธสัญญากับสิ่งมีชีวิตจากภพภูมิอื่น หรือแม้กระทั่งมนุษย์ต่างดาว โดยแลกกับการบูชายัญหรือสิ่งตอบแทนบางอย่าง เพื่อให้ได้มาซึ่งเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำเกินยุคสมัย และที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือหินทุกก้อนในนครวัดถูกขัดให้เรียบและประกบเข้าด้วยกันอย่างแนบสนิท โดยไม่ใช้ปูนหรือวัสดุเชื่อมต่อใดๆเลย มันแนบสนิทกันจนแม้แต่ใบมีดก็ไม่สามารถสอดแทรกเข้าไปได้ ความแม่นยำในระดับนี้ คือสิ่งที่ท้าทายความเข้าใจของเราว่ามันเกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ล้วนๆ หรือมีพลังงานลึกลับบางอย่างช่วยชี้นำ นอกเหนือจากตำนานนางอัปสรยิ้มเห็นฟันแล้ว นครวัดยังมีเรื่องราวอาถรรพ์อีกหลายอย่างที่ถูกเล่าขาน เสียงกรีดร้องจากภาพสลักนรกภูมิ บนระเบียงคดด้านทิศใต้มีภาพสลักที่แสดงถึงนรกทั้ง32ขุมที่เต็มไปด้วยการลงทัณฑ์อันน่าสยดสยอง มีคำบอกเล่าจากยามหรือผู้ที่เคยลักลอบเข้าไปในนครวัดตอนกลางคืนว่า ในคืนเดือนมืดหากไปยืนฟังใกล้ๆกำแพงส่วนนี้ จะได้ยินเสียงร้องโหยหวน และเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดดังแว่วออกมาจากแผ่นหิน ราวกับว่าดวงวิญญาณของผู้ที่ถูกลงทัณฑ์ยังคงติดอยู่และรับทุกข์ทรมานอยู่ในภาพสลักนั้นชั่วนิรันดร์ วิญญาณของนางอัปสรในสระบัว บริเวณสระน้ำศักดิ์สิทธิ์หน้าปราสาท ซึ่งในอดีตเคยใช้เป็นที่ส่งน้ำของนางรำและนางสนมมีเรื่องเล่าว่าในคืนวันเพ็ญจะมีคนเห็นเงาของผู้หญิงในชุดนางอัปสร กำลังเต้นรำอย่างสวยงามอยู่ริมสระ ก่อนจะค่อยๆเดินลงไปในแม่น้ำแล้วหายลับไป เชื่อกันว่าเป็นดวงวิญญาณของเหล่านางรำที่ยังคงผูกพันกับสถานที่แห่งนี้ บารายตะวันตก ทะเลสาบแห่งความทรงจำ บารายคืออ่างเก็บน้ำขนาดมหึมา ที่ขุดขึ้นด้วยแรงงานคน บารายตะวันตกคือบารายแห่งเดียวที่ยังคงมีน้ำขังอยู่ สถานที่แห่งนี้เวิ้งว้างและเงียบสงัด มีตำนานเล่าว่า วิญญาณของเหล่าทาสและแรงงานที่ล้มตายระหว่างการขุดบารายแห่งนี้ ยังคงสิงสถิตอยู่ใต้น้ำ และในบางครั้ง ชาวประมงจะเห็นฟองอากาศที่ผุดขึ้นมาจากใต้น้ำเป็นทางยาว เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนไหวอยู่เบื้องล่าง หรือบางครั้งก็ได้ยินเสียงเหมือนกับคนจำนวนมากกำลังทำงานขุดดิน ดังมาจากกลางทะเลสาบในยามวิกาล ทุกย่างก้าวในนครวัดจึงไม่ได้เหยียบย่ำอยู่บนแค่แผ่นศิลา แต่ยังเหยียบย่ำอยู่บนเรื่องราว ตำนาน และอาจรวมถึงดวงวิญญาณของผู้คนนับไม่ถ้วน ที่ได้สละชีวิตให้กับมหาปราสาทแห่งนี้ หนึ่งในทฤษฎีที่น่าทึ่งและลึกลับที่สุดเกี่ยวกับนครวัด คือความสัมพันธ์กับดาราศาสตร์ นักวิชาการบางกลุ่มได้เสนอทฤษฎีว่า การวางตำแหน่งของปราสาท หน้าต่าง และช่องประตูต่างๆ ในนครวัดนั้น ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาอย่างสุ่มๆ แต่มันคือปฏิทินดาราศาสตร์ขนาดมหึมา ที่ถูกออกแบบให้ตรงกับตำแหน่งการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ในวันสำคัญต่างๆ เช่น วันวิสุวัตและที่สำคัญมีทฤษฎีที่เชื่อว่า ผังของนครวัดถูกออกแบบมาเพื่อจำลองตำแหน่งของกลุ่มดาวมังกร ในช่วง 1,500 ปีก่อนคริสตกาล และที่น่าขนลุกไปกว่านั้น มีการคำนวณว่าในช่วงเวลาที่ก่อสร้างนครวัดเริ่มต้นขึ้น ได้เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงที่สามารถมองเห็นได้ชัดจากบริเวณนั้น ซึ่งในความเชื่อโบราณสุริยุปราคา คือลางบอกเหตุที่ทรงพลังอย่างยิ่ง เป็นช่วงเวลาที่ประตูระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณจะเปิดออก หรือว่าการก่อสร้างนครวัดและพิธีกรรมบูชายัญทั้งหมด ได้ถูกกำหนดให้เริ่มต้นขึ้นในฤกษ์ยามที่ทรงพลังที่สุดนี้ และใช้พลังงานจากปรากฏการณ์บนท้องฟ้ามาเสริมสร้างความศักดิ์สิทธิ์และอำนาจให้กับมหาปราสาทรวมถึงตัวของกษัตริย์ผู้สร้างเอง นี่คือปริศนาที่ยังคงรอการพิสูจน์และเป็นกุญแจที่อาจจะไขความลับทั้งหมดของนครวัดก็เป็นได้ แล้วคุณล่ะครับ เมื่อมองนครวัดในครั้งต่อไป คุณจะมองเห็นเพียงความงามทางสถาปัตยกรรม หรือจะมองเห็นเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง และคุณเชื่อในตำนานการบูชายัญเหล่านี้หรือไม่ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับ ถ้าคุณชื่นชอบการเปิดประวัติศาสตร์ดำมืดที่ผสมผสานความจริง ตำนาน และความสยองขวัญเช่นนี้ การกดไลค์และติดตามจะเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้หน้ากากแดงนำเรื่องราวเหล่านี้มาเปิดโปงอีก สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ